วันนี้นะครับพามาดูนะครับ ผมได้สั่งซื้อตู้มานะครับ จากแบรนด์GAELENนะครับ เป็นตู้กระจกสามด้านนะครับ ช่องแต่ละช่องนะครับ ก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะครับถึงห้ากิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้เราสั่งไปนะครับ ก็จะมีพี่ที่พนักงานมาส่งนะครับ มาประกอบให้ถึงบ้านเลยนะครับ นี่ก็ประกอบกันอยู่นะครับ ข้างหลังครับจะเป็นไม้อัดสีขาวนะครับ แต่ดูแข็งแรงเนี่ยทนทานดีครับเนี่ยพี่ก็ติดกระจกนะครับ ตัวกระจกตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกให้ด้วยนะครับ มีเป็นลูกกุญแจแม่กุญแจอยู่ข้างบนนะครับ ของแบรนด์นี้นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามและก็ดูแข็งแรงครับ ตัวเขากระจกนะครับ มีประกันให้นะครับ จะแตกหรือว่ามีปัญหาหรือเราสามารถสั่งเคลมได้เลยครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ที่วางชั้นๆนะครับนี่ครับกระจกเราเดี๋ยวเอาไปใส่ข้างในห้องเองนะครับนี่ให้พี่เขาติดประมาณนี้ครับ สนใจก็ลองสั่งซื้อดูครับ แต่ละชั้นวางนะครับ จะสามารถวางน้ำหนักได้ถึงห้ากิโลนะครับ มีด้วยกันสี่ชั้นนะครับ ตัวกระจกนะครับ เป็นตัวกระจกนิรภัยนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะเข้าไปดูที่แบรนด์GAELENได้นะครับ มีทั้งสองขนาดให้เลือกนะครับ ลองไปดูได้นะครับ